สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ มีกระบะใช้งานมาฝากอีกหนึ่งคันแล้วนะครับ สมาชิกลองชมดูได้นะครับ Nissan Frontier ตัว สี่ ประตูนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบาย ตัวนี้ปี สองพันสอง นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ ลองชมดูได้ตัดสินใจดูก่อนนะครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ สภาพกระบะลอนหลังยังเนียนๆอยู่นะครับ หาไว้ใช้งานห้ามพลาดนะครับ ขึ้นอยู่กับสมาชิกว่าชอบและพร้อมหรือไม่นะครับ สี่ ประตูสบายๆเลยครับ เอาไปใช้งานกัน ไปทดลองขับได้เลยนะครับ รถอยู่ที่ไทรน้อย นนทบุรีนะครับ นี่ครับสวยๆ ทรงดีแล้วก็ดูแข็งแรงทนทานนะครับ เอาไปใช้งานคุ้มแน่นอนนะครับ ตัวนี้อึดทนครับ เรารู้ดีเลยครับสำหรับใครที่อยู่สายกระบะนะครับ รู้จัก Frontier แน่นอนนะครับ สภาพสวยทรงดี รับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ราคาค่าตัวใครสนใจ เน้นให้ไปดูรถทดลองขับ ท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ หาเอาไว้ใช้งานคุ้มครับ รุ่นนี้สีสวยทรงดี ขึ้นลงสะดวกสบาย ภายในกว้างขวางนะครับ เหมาะสำหรับครอบครัว ค้าขายเดินทางท่องเที่ยวได้หมดนะครับ นั่งกันได้หลายคนนะครับ และเครื่องแรงทนใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับ ทุกอย่างเทสไว้ให้หมดระบบสมบูรณ์ เอาเป็นว่าสมาชิกสนใจไปดูรถทดลองขับ ท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเลยครับ ภายในสะอาดสวยงามนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงไฟฟ้า สี่ ประตูเลยนะครับ ลองเช็คดูได้ตรวจสอบดูก่อน ใครอยู่ใกล้ไปดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ สวยๆนะครับ ทรงดีแข็งแรงทนทานอึดทนถึกเป็นลำดับต้นๆของสายกระบะแล้วครับสำหรับ Frontier ถ้าท่านชอบและสนใจตรงกับความต้องการนะครับ ติดต่อไปดูรถทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเลยครับ ดูห้องเครื่องซะก่อนนะครับ เนียนมากๆเลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำแต่อย่างใด ลองเช็คลองชมดูได้เลยนะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ แห้งๆเนียนๆเลยครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถไว้ใช้งานทำเงินท่องเที่ยวเดินทางค้าขายได้หมดเลยครับ ขอบคุณครับ